ตังกวยครับสิงห์จตุมุมแดง น้องชิดแดงตะเมา มุมน้ำเงิน พี่น้องลูกหลานนะครับบ้านกันเองครับ บ้านพี่เมืองน้อง วันนี้ จะมาโชว์ศิลปะ ก็เป็นการโชว์นะครับความสวย บวกศิลปะมวยไทยความสวยช่วยไม่ได้ครับ การออกอาวุธ นะครับเข้าเป้า นะครับ ขยันออกขยันดีดขยันเตะขยันเข่า <laughs> นั่นแหละครับคือคะแนนมวยไทย ออกหมัดกันแล้วครับ ลากกระชากกันครับล้มไปทั้งคู่ เอาละครับ น้องชิดจดจดจ้องจ้องตังกวยครับถีบลูกนี้ลากกระชากกันครับเบียดกันไปเบียดกันมา ยังครับยังไม่ล้มกรรมการปล่อยเครื่องโอ้โหลูกนี้ ทางด้านน้องชิดล้มลงมาลุกขึ้นมาใหม่ครับ มายาวครับ ไม่ได้ใจครับหมัดซ้ายหมัดขวาโอ้หมัดซ้ายหมัดขวา เอาครับลูกนี้ ล็อกลากกระชาก หักศอกลูกนี้หักศอกครับ เอาน้องชิดบอกว่าไม่เป็นไร ว่ากันไง เบียดลากกระชากแม่ล้มทั้งคู่ครับ เอาละครับ ตักด้วยต่อยหมัดขวาหมัดซ้ายโหดหมัดน้องชิดหมัดซ้ายขวาหมัดซ้ายขวาไม่ล้มแข้งขวาดอกนี้แข้งขวาดอกนี้ครับแม่ ตักด้วย ยังยิ้มสู้ได้ครับ เตะขวาหมัดซ้ายขวาตักด้วยลุยครับไปน้องชิ ซ้ายขวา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 น้องทิพย์ แข้งขวาไม่โดน บีบแข้งขวาแข้งขวาน้องทิพย์ลากกระชากเอาแลกกันครับหมัดชนหมัดเป็นปกจับเจ้าเปิดแข้งขวาของทางด้าน ตังกวยอีกแข้งซ้ายลงหมัดขวาไม่โดนครับมืดนิดนึงหมัดขวามืดครับน้องทิพย์เอาแล้วครับถีบน้องทิพย์แข้งขวาตังกวยโอ้ตะวันดอกนี้ถีบสกัดครับทางด้านน้องทิพย์ เอาละครับ ฟังครับตอนนี้เริ่มจะไกลกันขึ้นเรื่อยๆ น้องทิพย์เดินเข้าหากอดเบียดลากกระชากกันเอามาดูล้มทั้งคู่ครับ กรรมการ จับให้ลุกขึ้นมาใหม่เอาแล้วครับตอนนี้ล้มลุกคลุกคลานกันทั้งคู่ เอาละครับ ตอนนี้เริ่มจะเห็นกันแล้วครับ <laughs> น้ำลายเริ่มจะเหนียว ขาขด ขาแข้งเริ่มจะอ่อน <laughs> เอาละครับ แค่ยกต้นต้นยกแรกนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมครับคู่ต่อไปครับ ระหว่างคู่ของทางด้านโออิชิกับน้องกิ่งนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ หลังจากคู่นี้ลงครับขึ้นสวนทีเลย สำหรับคู่ต่อไปครับ โออิชิกับ น้องกิ่งครับขอเชิญท่านผู้มีเกียรติครับท่าน ตุลามงคลครับพอแม้รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระตุมครับขึ้นมอบพวงมาลัยดอกไม้สดครับคู่ต่อไปครับ ยกสองแล้วครับ แข้งขวาทางด้านน้องทิพย์ แข้งขวาของทางด้าน ตังกวยหมัดซ้ายขวาน้องทิพย์ซ้ายขวาซ้ายขวาล็อกลากกระชากเหวี่ยงครับลูกนี้ ตีเข่าขวาครับตังกวยโดนเหวี่ยงล้มลงไป เดินครับตังกวย เริ่มลากกระชากเหวี่ยงตีเข่าขวาตังกวยเหวี่ยงลากกระชากพลิกโอ้โห แหมเก็บแรงเข้าต้มเลยครับ เอาละครับ หมัดขวาทางด้านของน้องทิพย์ ตังกวยถีบสกัดครับแข้งชนแข้งแข้งชนแข้งกันแลกแข้งกัน เวียงครับลูกนี้แม่เวียงลูกเอาตังกวยล้มลงไป เอาแล้วครับ เดี๋ยวเดินครับหมัดไม่ถึงโดนถีบสกัดหมัดซ้ายขวาน้องทิพย์เวียงครับลูกนี้เสียหลักเสียการ เข้าขวา เวียงลงหมัดขวาของด้านตังกวยตังกวยเดินครับโอ้โหไขว้ลูกนี้ครับ ล็อกคอครับลากกระชากไม่ไปโอ้โห เอาละครับดูดีสูสีเอาละครับ สู้กันแบบหมดแรงเกินนะครับมีเท่าไหร่ใส่กันให้หมดอ่า ยกสองอ้าวคนหนึ่งแต่คนหนึ่งทีบ เอายังไงครับตอนนี้เริ่มจะหายใจเหนื่อยไม่ทั่วท้องแล้ว ทางนู้นทีบหมัดขวาไม่โดนแต่กล้วยหมัดขวาเรียงว่าไงครับลูกนี้ตีขวาตีขวาแต่กล้วย ของทีมมาไง หมัดศอกครับศอกแต่กล้วยศอกศอกโอ้โห เอาละครับ ฮ่าฮ่า เอาละเริ่มจะเริ่มจะจ้องแล้ว
ดูแล้วคนภาคเหนื่อยกว่านักมวยนะนี่
โอ้เหงื่อแตกเลยพี่น้อง แข้งต่อแข้งครับทีบจับหอกลากกระชากล็อกล็อกโอ้ลากโอ้โห โอ้สู้แล้วสู้ ครับหมดยกที่สอง วันนี้สามยกวันหน้าห้ายก
ครับ
เอาไหม
หาดูยากหาดูยาก
เตรียมตัวให้พร้อมครับโอ้ยที่กับตาอ่ากับน้องกิ่ง อ่ามีเงิน รางวัลการทุนการศึกษาวางได้เลยครับ นำมาวางกันเลย ตังเยอะนะบ้านแต่ตุงนะผมว่าเมื่อกี้ทำไมเอาไปแล้วหมื่นห้า ถวายวัดไปหมื่นห้าแล้วนะคู่ต่อไปน้องกิ่งสิงห์ตะตุงเหมือนกัน เดี๋ยวพันมาครับเท่าไหร่
ยกสุดท้ายครับ ดูว่าใครจะเข้าวิน
ยกสามยกสุดท้าย น้องกิ่งยังไม่ใช่โอ้โห อะไรเอ่ย อยู่บนพื้นว่าไง เอาละครับตั้งมวยเดิน แข้งทีบลงทุบทีบเอาทีบทีบแรกทีบมัดหน้ากระชากเวียงล็อกล็อกไปแล้วทั้งคู่ เอาละครับ ตั้งมวยหมัดน้องกิ่งล็อก ลากไม่ลงครับ คนหนึ่งได้ล็อกคนหนึ่งได้ลายครับ เอาจับท่าจับท่าเตะขวา เตะขวาแล้ว หมัดขวาหมัดขวาลง เรียบแล้ว เอาละครับ เริ่มจะดูหน้ากันแล้วครับตอนนี้ ทางมวยแข้งขวาวืดไปโดนทีบ เอาละครับติดเชือกกรรมการแยกบอกแยก เอาละครับสายตาเนี่ยเอาเรื่องเลยครับทางด้านนักมวย สายตาครับเอาลงที่ ลากกระชากล็อกอีกแล้วตาเดิมเรื่องนี้โดนหนักโอทีแม่ อย่าหันหลังครับเรื่องอาวุธมวยไทยหันหลังทีไรโดนทุกที ครับ ล็อก ลากกระชากหันหลังอีกแล้วเออลบตะคู่ อ่า โอ้โหหมดยกครับอาจับไม้จับมือกันแม่เพื่อนกันรักกันไว้เถิด
หามุมให้เจอกันแล้วกัน
มาดูครับกรรมการนะครับวัดใจกันอีกแล้ว ชูมือไปทางที่ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไหนเอ่ย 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 สบาย โอ้โห
เหมาะสมเหมาะสม
เข้าไปทั้งคู่ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่นะครับแม่ โอ้โหลูกหลานบ้านเราครับแม่สนุกครับ
ให้ให้ใครก็ได้นะ
เออใช่
แต่ให้เสมอนี่สุดยอดเลย
วัดใจกรรมการว่าจะไปไหนที่ไหนก็ไป